รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5, 4, 3, 2, 1.
ขอบคุณมาก น่าเบื่อจริง อาหารก็อร่อย นั่งกินอยู่คนเดียว เฮ้ย ทำอะไรอยู่วันนี้เราออกกำลังกายกันหน่อยดีไหม ก็ที่สนามเลยเจอที่สนามเลยแล้วเดี๋ยวชวนไอ้ตุ๋ยไปด้วยนะ เฮ้ยทันไหมวะเนี่ย18 หลุม นี่มันบ่ายโมงแล้วนะโอเคเจอที่สนามนะ <laughs> แหม ก็ยังชั่ว อาหารไม่ค่อยมีรสชาติหรอกเว้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟ ทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งและตอนนี้รีลันอีกครั้งทุกวันพุธ 5 ทุ่ม 45 ที่ช่อง 3 SD แห่งนี้ครับ วันนี้น่าเห็นใจรุ่นพี่ผมครับ พี่ตู่นะครับดาวร้ายอาวุโสวันนี้ถูก cancel คิวละครนะฮะซึ่งวันนี้แกเตรียมใจทั้งวันว่าจะต้องอยู่ที่กองละคร แต่กองละคร cancel คิวมาแต่ทั้งบ้าน รับรู้ว่าแกไปถ่ายละคร แกก็คงยังคิดว่าจะใช้อิสรภาพในวันนี้ยังไงกันดี แกก็คงยังนึกถึงกอล์ฟฮะเป็นทางเลือกของการที่ได้อิสรภาพในวันนี้นะฮะซึ่งอย่างพี่ตู่เนี่ยจะให้แกไปเล่นฟุตบอล แค่เดินเข้าสนามไปยืนนั่นยืนนี่ก็ปากเขียวแล้วฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะกอล์ฟเนี่ยเล่นได้ทุกช่วงวัยนะครับและได้ทุกสถานการณ์ แต่ตอนนี้ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่า เพื่อนๆของพี่ตู่ในวันนี้มีใครกันบ้างครับ
เฮ้ยคุณรู้ไหมผมเนี่ย เพื่อนเนี่ยมาก่อนเสมอ
ก็ดีแล้วไงเพื่อนกันก็ต้องรักกัน
ไม่ใช่หมายถึงนัดบ่ายโมงเนี่ยผมมาเลย2 โมงเนี่ยผมให้เพื่อนมาก่อน
โอ้โห เล่นอย่างนี้เหรอ ขำตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหดีใจจริงๆเลยที่มากัน รู้ไหมวันนี้ผมไม่เหงาทั้งวันไปนั่งกินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อยนั่งซึมเศร้าพอนึกขึ้นได้ว่าอยากจะตีกอล์ฟโทรหาทันทีเลยแหมวันนี้วิเศษจริงๆเลยสำหรับผมเนี่ยเพื่อนต้องมาก่อนเสมอ <laughs> ทำไม ผมพูดอะไรผิดไปป่ะ ฮะ
พี่ตู่สวัสดีครับพี่ โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีครับครับครับ
นี่ก็พี่เหรอครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่คุณชาลีนี่คุณตุ๋ยครับ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่ชาลีพี่ตุ๋ยสวัสดีนะครับโอ้ยพี่ยินดีด้วยครับพี่จับกวนจนได้นะครับโอ้โหสามคนก็เอาเนาะ
โอ้ ครับ ครับหายเหงา
พี่มารอ พี่ตู่นานยังครับ
อ๋อสักชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ
ชั่วโมง
สักชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่ตู่เมื่อกี้พี่คำสุดท้ายพี่ว่าอะไรนะครับพี่ที่คุยกับเพื่อน
ครับ
เพื่อนมาก่อนเสมอ
เป็นไงครับพี่
ครับครับ
เพื่อนมาก่อนเสมอ
ครับ
ชั่วโมงกว่า
แล้วผมพูดผิดตรงไหนนะครับ
ครับ
ครับ
ครับก็พี่ปล่อยให้เพื่อนมาก่อนไงครับ
เอ้ยแคดดี้ระยะเท่าไหร่ครับ
175 หลาค่ะตามลมค่ะนาย
175 หลาตามลม
หัวไม้เลยพี่
โฮอินวันเลยนะ
แต่ผมก็จะตีตามใจ
หัวไม้เลยพี่ตู่
แน่นอนนี่ละไอ้เขียวพิฆาตของผม
โอ้เหมือนโปรเลย
175
สุดยอด
โอ้โห
โอ้สุดยอด
ออกขวาไปหน่อยว่า ยังออนได้ยังออนได้
วัน เบอร์ดี้ชานนะ
ยังสองออนได้เพื่อน
ได้ ลายเหมือนโปร
อ่อนอย่างเดียว
เอาเตยผมไปอยู่ขวาแล้วนะ
เอา
โอ้
ตามไปดู
ตามไปดู
โอ้โห
เป็นไงอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
สวยมากสวยมาก
คุณผู้ชมครับ
อ่อนแล้ว
ปล่อยให้พวกพี่ๆเขาฟาดฟันกันไปนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับแล้วพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
พี่ตู่มีเพื่อนแล้ว อืม นี่เรา ได้เปรียบแล้วนะ
เอา
อ้าวตามกันไปเลยกวนเดียวกัน
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ต่างกัน เหล็ก9ชิปขึ้นไปดูนะครับ
สนุกและก็มีความสุขปลุกใจคึกคัก พี่ตู่ครับ นักกอล์ฟก็ต้องมีอาวุธคู่ใจ ผมขออนุญาตดูอาวุธพี่นิดนึงนะครับ
เชิญเลยครับ
สิ่งแรกที่ผมอยากจะทราบนั่นก็คือ โอ้ตัวนี้
ครับ
นี่กี่ปีแล้วพี่ yes นะครับ
เอ่อ
พัดแล้ว yes <laughs> yes ไหมครับ
<laughs> yes ครับบางครั้ง <laughs> แต่รู้สึกว่าจะ yes น้อยหน่อย
<laughs> โอเค
อันนี้ผมก็ได้มารู้
อันนี้
จากธนิยะก็คิดว่าประมาณสัก3 ปีได้
โอ้3ปีก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
ครับครับ ไม่สูงมากครับครับ
ก็สัมผัสได้
ครับ
ส่วนพี่ถือว่าพี่เป็นนักกอล์ฟที่เล่นลูกสั้นโอเคไหมครับพี่
ก็คิดว่ายังไม่พัฒนามากนะแต่ก็คิดว่าดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนได้เยอะเลยครับ
ข้างกรีนพี่ใช้ sand wedge หรือ pitching ครับ
เออ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมจะถนัด pitching wedge
อ๋อ pitching wedge
นะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมจะมาใช้ เหล็กเก้ามากกว่าละ
อ๋อใช้ run เอา
ไม่ใช้ชิปเอาอะครับ
ใช้ชิปแล้วก็ run แล้วก็
ใช้เหล็กเก้าครับหรือระยะสัก70 หลา ผมจะลองใช้ เหล็กเก้า ชิปขึ้นไปดูนะครับ สวยงาม ใกล้ใกล้เคียงละ
เฮ้ย
คุณปูลองดูสิครับเพราะว่ามีโปรคนหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาแนะนำให้ผมเนี่ยลองใช้เหล็กเก้าดูในการชิปนอกกรีนระยะสักประมาณ60
อ่าฮะ
70หลาหรืออะไรเงี้ย
เอาเหล็กเก้า
เหล็กเก้าครับ
ชิปโยนเข้าไปนี่เหรอพี่
ใช่ครับลองดูผมรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีกว่าที่ผมจะใช้
แล้วมันตกแล้วมันวิ่งเยอะไหมครับ
pitching wedge ไม่เยอะครับไม่เยอะแล้วมันป้องกันการฉึกได้มากกว่าซะด้วยซ้ำ
เลยฮะ
ครับผม ลองดูนะคุณปูแล้วท่านผู้ชมด้วยนะครับลองดูนะครับ
น่าสนใจครับอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรฮะเนี่ย
อันนี้มารูแมนฮะ
อ๋อมารูแมนอ๋อรุ่น
ครับ ครับ
พี่ตู่อายุขนาดนี้พี่ตี Flex SR เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าพี่เป็นคนลงเหล็กแรง
ยัง ยังแข็งแรง
อ๋อยัง
ครับครับ
ไม่น่าเชื่อครับ อายุก็ไม่น้อยแล้ว
<laughs> ไม่น้อยครับ
ตีก้าน SR ครับ
ครับ <laughs>
wedge นี่มี wedge เฉพาะไหมครับพี่
ก็นี่ฮะนี่ตัวนี้ล็อก
นี่ตัวนี้อ๋อนี่ก็เซตเดียวกัน
ใช่ครับเซตเดียวกัน
อ๋อเป็น sand wedge นะครับ sand wedge
แซนด์เวชแล้วก
เป็น 56 องศานะครับเบ้า 12เท่าไหร่
็ ครับ ผมนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เอเวทเลย
อ๋อ A wedge นี่ก็เทียบเท่า52นะครับ52ระหว่าง sand wedge ประมาณ56 pitching 48เหล็กในถุงนะฮะ ต่อเบอร์เนี่ยจะห่างกันประมาณ4 องศาความยาวยาวขึ้น1
อืม
นิ้ว
ครับ
ก็เลยเอาไว้กำกับระยะในสวิงที่เท่ากันแต่ท่านอาจจะไม่ทราบอันนี้เป็นความรู้บางท่านก็ทราบแล้วนะครับ
อันนี้เอเวทนี่ก็อยู่ระหว่าง pitching wedge กับ sand wedge อยู่ระหว่างกันนะครับ
ใช่ถูกต้องฮะ พี่ตีสักกี่หลาครับเนี่ย
อันนี้ก็ใช้ระยะประมาณสัก70-80 หลาได้ครับครับครับใช้เอเวทนี่แหละ
อ๋อ เหล็กดีนะครับโมลูแมนนะครับใบยังสวยอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วขอดูกระบองพี่นิดนึงครับ
กระบองผมนี่ฮะอันนี้ครับอันนี้มันเป็น utility ครับครับ
นี่บีคออันนี้เป็นกระบองเล็กนะครับกระบองเล็กก็23องศานี้ไว้ตีประมาณกี่หลาครับพี่
ครับ สำหรับผมเนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณสัก170ผมได้แค่นั้นครับประมาณ 170 180ครับ
170อ๋อเป็นของปิงนะฮะเป็น Flex R Graphite Design นะฮะก้านสวยงามมากครับ นี่ตัว AD นะครับ Graphite Design โอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้ถ้าผมตีก็อยู่ประมาณสัก200ได้
200ได้เพราะว่ายังหนุ่มอยู่คุณปู
ครับผมยังงงผมเพิ่ง25เองพี่
<laughs>
แล้วขออนุญาตดูผมไม่3ครับ
ผมไม่สามอันนี้พักพวกเขาให้ผมมาผมก็ยัง ผมไม่สาม
โอ้ผมกำลังชื่นโอ้ก้านอาหมักด้วยนะครับนี่ก้านนี้ฮะ เราจะเห็นว่าก้านนี้ค่อนข้างจะนิยมใช้กันนะฮะเป็นก้านที่มากับฮอนมานะฮะ
ครับครับครับ
ก้านอาหมักนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้17องศานะฮะ swing weight D0 ก้าน R นะครับความยาว 42.25 นะครับก็ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาครับ
อันนี้ไว้ตีระยะเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้บอกตรงก็ประมาณนั้นแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้มันเพราะว่ายังไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยชินยังไม่ได้ไปซ้อมเท่าไหร่นะ
200ขึ้น อ๋อ ถ้าพี่ไม่ชินให้ผมยืมใช้ก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวถามอาหมักก่อนนะฮะ
<laughs> อ้าว
<laughs> อันนี้ต้องถามอาหมักก่อน
สุดท้ายครับที่จะถามครับนั่นก็คือ
ท้ายครับครับ
เจออีกแล้วครับ
นี่ครับกระบองใหญ่ผมเลย
นี่แหละครับ
อันนี้ดีดดีมากๆครับ
นี่นะฮะ ใครๆก็ใช้นะครับ
ครับ
เป็นราคาที่ไม่สูงแต่ว่าระยะเนี่ย
ไกลครับ
ถือว่า happy นะครับ
ดีดดีมากครับ
ครับใครๆก็ใช้ซึ่ง RBZ นะครับของ TaylorMade นะครับ รุ่นนี้ใช้กันนี่เป็น
ครับ
กรอบ 9.5 นะครับ กรอบ 9.5 ส่วนมากับก้านเป็นก้านของเขาเลยนะครับเป็นก้านมิตซูบิชินะครับ ก้านมิตซู Rocket Ball นะ ครับ
Flex S ใช่ไหม
ตี S ด้วยนะฮะอายุขนาดนี้
Flex S
บางคนอายุน้อยกว่าพี่ตู่ยังตี Flex R
ครับ
แสดงว่าพี่
แรงครับชอบรุนแรง
โอ้โห สุดยอด
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอให้
ครับ
ตีกอล์ฟแล้วก็สังสรรค์กับเพื่อนๆอย่างมีความสุขแล้วครับพี่
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> ครับครับครับ
ที่ให้รื้ ออุปกรณ์นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปพบกับน้อง Pui Rungtiwa กันครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้น้อง Pui Rungtiwa จะพาไปพบกับใครครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Golf Society พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ Prize Club Driving Range แถวศรีสมานดอนเมืองนะคะ วันนี้ค่ะ Golf Society จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนในวงการลูกทุ่งทำงานอยู่ในวงการลูกทุ่งมานานมาก หลาย ๆ ท่านต้องรู้จักแน่นอน และที่สำคัญเขาชอบตีกอล์ฟมากค่ะคุณผู้ชมเขาคนนั้นจะเป็นใครไปดูกันเร็ว มาเร็วมาเร็ว เจอแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะพี่ช้าง
อ้าวปุ๋ยสวัสดีครับ
โอ้โหกำลังซุ่มซ้อมเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอซ้อมกอล์ฟซ้อมกอล์ฟซ้อมกอล์ฟ
ครับ
ใช่ไหม
นั่งคุยกันดีกว่าตรงนี้อันตราย
เนาะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงโน้นเนาะ
อันตรายเดี๋ยวเขาได้กันครับ
ไปไป อ่ะพี่ช้างค่ะ ตอนนี้พี่ช้างทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ยังอยู่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยแหละแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริหารพวกคลื่นวิทยุ
อื
นะครับที่อยู่ในกรุงเทพก็จะเป็น90ลูกทุ่งรักไทย
ม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีที่ต่างจังหวัดก็คือลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
นอกนั้นก็
cover ทั่วประเทศเลยเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
แล้วก็มีรายการข่าวลูกทุ่งด้วย
เป็นข่าวบันเทิงของวงการลูกทุ่งก็คือข่าวลูกทุ่ง
เป็นข่าวบันเทิง อ่าโอ้โหนี่เรียกได้ว่าต้องพูดว่าพี่ช้างนี่เป็นคนในวงการลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ถูกไหมคะ
ครับ ก็น่าจะอย่างนั้นนะเพราะมันก็จะ20 ปีแล้ว
จะ20ปีแล้วนะ
ตั้งแต่สมัยยุคเริ่มต้นตั้งแต่ทำเวทีไทยทำคลื่นวิทยุเวทีไทยนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ครับ
โหอย่างนี้ก็ไฮโซนะเนี่ย
นะ
เป็นคนลูกทุ่งแต่ตีกอล์ฟเออ
จริงๆมันไม่ไฮโซนะพี่ว่านะมันเป็นกีฬา
ค่ะ
นะครับเป็นกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งพี่คิดว่ามันน่าสนใจมันตีได้ผมว่าทุกคนตีได้นะแต่ว่าต้องตั้งใจจริงๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นว่าเราอยากจะเป็นกีฬานี้จริงๆ
อืมอ่ะเดี๋ยวถามเรื่องกอล์ฟหน่อยว่าพี่ช้างนี่ตีกอล์ฟมากี่ปีแล้วคะ
ครับ พี่เริ่มตีเนี่ยตอนนั้นประมาณปี4 43 2543 15 ปีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เล่นอยู่ประมาณสัก
15
4-5 ปีแล้วพี่หยุด
เลิกกันเลยทีเดียว
เกือบเลิกจริงๆเลิกแล้ว
แล้วทำไมเรากลับมาอีกรอบหนึ่ง
คือในช่วงนั้นพี่ช้างเนี่ยทำคอนเสิร์ตเดินสาย
ค่ะ
เยอะมากในช่วงระหว่างปีประมาณสักปี45แถวๆนั้นนะ45 6 47แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุคือไปตีกอล์ฟตอนนั้นจำได้ในกวนที่ไปเนี่ยก็จะมี
อ๋อ
เหลือเฟือมกจก
อ่า
มีแจ็คธนพล
อ่า
แล้วก็จะมีรู้สึกไอ้หลอดเนี่ยหลอดสีใสเราเนี่ยแหละ
ค่ะค่ะ
นะครับไปตีกันแล้วก็เหมือนกับเราไปทำคอนเสิร์ตไงพอตอนเช้าเราว่างก็ไปออกกำลังกายกัน
อ่า
แล้วก็เราไปเดินตกหลุมในสนามหญ้าซึ่งเขาไม่ได้กลบไงมันทำให้เส้นเราพลิกพอพลิกปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยก็รักษาอยู่2-3
โอ้ ย
เดือน
โอ้โห
พลิกแบบพลิกแค่กล้ามเนื้ออักเสบอะฉีกเรื่อยประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ พอหายปุ๊บจะกลับมาตีใหม่มันตีได้ไม่เหมือนเดิม
เพราะว่า
คือ มันแหยง
มันรู้สึกแหยงอืม
คือตอนนั้นตอนก่อนจะเจออุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยพี่ก็ตีพอใช้ได้อะนะแถวๆ45กำลังมันเนี่ยแหละแต่พอเรากลับมาตีใหม่มันกลายเป็น60กว่ามันทำให้เราไม่เหมือนเดิมก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วก็เลยเลิก
แล้วทำไมถึงกลับมาเล่นล่ะพี่ช้างในเมื่อตัดสินใจเลิกไปซะขนาดนั้นแล้ว
ครับก็ตอนนั้นพอเลิกไปประมาณสักน่าจะ7 ปีหรือ8 ปีประมาณโดยประมาณนะครับแล้วก็ ประมาณสักอีก30 ปีให้หลังจากนี้มาเนี่ยพี่ไปเรียนหนังสือกับพวกนายทหารก็จะมีหลักสูตรเขาเรียกพัฒนาสัมพันธ์ผู้บริหารอันนี้ไปเรียนกับทหารอากาศแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมว่าเฮ้ยแต่คนไหนที่ตีกอล์ฟได้บ้างก็ชวนกันไปอย่างเงี้ยไปถึงปุ๊บเชื่อไหมว่าขึ้นไปตีกอล์ฟเนี่ยจับหัวไม้หนึ่งเนี่ยเหมือนหัดใหม่เลยมันจะตีโดนไหมเนี่ย
ค่ะ จริงมา
จริงเป็นแบบนั้นเลย
เป็นแบบนั้นเลย feeling นั้นเลย
แบบนั้นเลย feeling นั้นเลยแล้วก็พวกก็ให้กำลังใจบอกเฮ้ยพี่ช้างพี่ช้างเอาเลยเอาเลยตีเราก็ตีเชื่อไหมตี
เราไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหมคะเราใส่วันนั้นเลย
ไม่มี ก็ลุยพอไปตีพัวนั่นแหละตุบตับตุบตับ tee off อะไม่ถึง10 หลาหรอก
<laughs> ก็ไปไกลนู่น
พัวประมาณ 10 หลาเนี่ยแหละ
10 หลา
แล้วก็พวกก็แบบก็กอล์ฟจะเป็นกีฬาที่ดีทุกคนจะให้กำลังใจกันไง
ให้กำลังใจ
เขาก็บอกเฮ้ยช้างไม่เป็นไรตั้งใจหน่อยเอาเหล็กตีออกเหล็กเลยก็ได้
อืม เออ
เราเข้าใจนะความหมายคืออะไรออกเหล็ก
ออกเหล็กเลยค่ะค่ะ
<laughs> ให้กำลังใจเราอะเพราะว่าถ้าเอาหัวไม้เนี่ยคงไม่ได้เรื่องแน่
อา ไม่ชัวร์เนาะ
พี่ก็เอ๊ะสมัยนั้นก็เอาเหล็กชุดเก่าเนี่ยที่เลิกตีมาพี่ก็หยิบเหล็ก3มาซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะเวลาเราซื้อเหล็กเนี่ยมันจะเป็นพี่เอาเหล็ก3มาตีพัวเฮ้ยมันดันโดนไปเกือบ200
ค่ะ อา ดีด้วย
เพื่อนก็งง
ตรงไหม <chuckles> เพื่อนงง
อะไรของมัน
เอ
หลัง <laughs> จากนั้นก็เลยใช้เหล็กตีมาตลอดพอตีได้ก็เลยเป็นที่มาของการกลับมาเฮ้ยลองเข้าสนามซ้อมดูซิ
อ อา
แล้วก็เริ่มเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันเขาเรียกให้มันตีง่ายกว่าเหล็กสมัยก่อน
โอ้โฮคุณผู้ชมต้องบอกว่าการกลับมาของเขาครั้งเนี้ยปรี๊ดเปรี้ยงปราดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวฟุ้งฟิ้งมากๆ <laughs> โอ้ตีไม่ธรรมดานะบุคคลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคะตอนนี้นี่รักในกีฬากอล์ฟแล้วเลยก็ว่าได้ไหมคะ
ถือว่าบ้าดีกว่า
บ้าเนาะเหมือนชื่อรายการเราเลย
บ้ากอล์ฟ เอาละ
<laughs> เฮฮาบ้ากอล์ฟ
<laughs> คือบ้ากอล์ฟเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เริ่มครั้งแรกเนี่ยจำได้เล่นเพราะเรารู้สึกว่าสังคมอ่ะและธุรกิจเราตอนเริ่มตอนนั้นนะแล้วเราพอเราหยุดไปเนี่ยเราก็คิดอยู่ตลอดเวลาเราจะมีโอกาสไหมเพราะเราเชื่อว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ดีตรงที่ว่า
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะว่าเราอายุมากขึ้นคุณจะเล่นกีฬาได้กี่อย่างกีฬาที่ต้องใช้กำลัง
เออ
speed ความเร็วเนี่ยมันเริ่มไม่ได้แต่กอล์ฟเนี่ยเล่นได้ตลอดตราบใดที่คุณเดินได้นะครับหาอุปกรณ์แล้วก็ตั้งใจที่จะซ้อมผมว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่สิ่งที่ให้นะแน่นอนเรื่องการออกกำลังกายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เราเล่นคนเดียวได้ออกกำลังกายคนเดียวได้บางทีพรรคพวกไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ยเราก็เข้าซ้อมสนามได้แต่สิ่งที่ให้มากเนี่ยผมว่าไปให้เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราได้เพื่อน นะครับเราได้สังคมที่
อืม
มีเพื่อนที่หลากหลายอาชีพ แล้วก็ได้ฝึก สมาธิ
ค่ะอยากให้พี่ช้างฝากอะไรถึงท่านนักกอล์ฟที่กำลังดูรายการของเราอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นนักกอล์ฟใหม่ที่แบบว่า จดๆจ้องๆเอ๊ะจะตีดีหรือไม่ตีดีอะไรอย่างงี้
สำหรับเรื่องกอล์ฟเนี่ยอยากฝากทุกคนนะครับที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยผมว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่ดีมากๆนะครับแน่นอนมันได้ทั้งเป็นกีฬาที่สนุกเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกันหลายๆคนก็ได้เล่นกับคนไม่รู้จักก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าหากีฬาประเภทอย่างนี้ยากมาก
อา
เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ถึงสิ่งที่มันดีแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูมันไม่ยากเกินสิ่งที่เราจะทำหรอกแต่แน่นอนไม่มีอะไรเริ่มจากง่ายๆแน่คุณต้องตั้งใจจริงๆว่าคุณอยากจะเป็นแล้วรู้ถึงว่าคุณค่าของการเล่นกอล์ฟมันดียังไง
อืม อา
นะครับผมย้ำนะฮะกีฬาคุณได้ร่างกายที่ดีแน่
ค่ะ
สองคุณได้เพื่อนคุณได้สังคมคุณได้
ค่ะ
อีกหลายๆอย่างที่คุณจะได้ตามมาที่คุณ คุณจะได้ลองดู
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ช้างมากๆเลยนะคะเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพี่ช้างไปร่วมก๊วนกับเฮฮาบ้ากอล์ฟของเราโอ้รับรองมันแน่
แหละถ้าเจอพี่พี่ก็บ้าตัวจริงเหมือนกัน
มัน <laughs> เหมาะกับรายการหนูเลย
<laughs> ครับ
นะเอาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหนูต้องขออนุญาตลาไปพร้อมกับพี่ช้างเดชานะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันในโอกาสหน้าเจอเขาอีกแน่นอนในรายการของเรานะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ช้างมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
Golf Society สำหรับสัปดาห์ต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับใครต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ปุ๋ยและพี่ช้างต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตีกอล์ฟบ่อยเหรอตีแต่พวกเมียตีแต่พวกไอ้เนี่ยเป็นคนดุกอล์ฟนานๆเล่นที
เป็ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ตีกอล์ฟบ่อยไหมครับ
ตีกอล์ฟบ่อยเหรอตีแต่พวกเมียตีแต่พวกไอ้เนี่ยเป็นคนดุกอล์ฟนานๆเล่นที
วันนี้ตีกับใครครับพี่เป็ด
วันนี้ตีคุณเพชรครับกับผมเป็นคนมีแต่ท่ามีแต่ prop ครับ <laughs> เรื่องอื่นยังไม่รู้เลยแต่เรื่อง prop นี่โอเคเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาให้พี่เพชรกินอีกแล้วครับ
ขอให้สนุกนะครับครับ
ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
แม่ระยะนี้นี่ <coughs> น่าจะออนแบบดำๆซะหน่อยนะ อุ้ย
โอ้สุดยอด
โอ้มันแรงไป เอาเดี๋ยวกลับมา นั่น ไม่เร็วครับไม่เร็วเลยครับ พอใจครับ กับชิปนี้
พี่ตู่ทำได้ไงเนี่ย พัดเลยนะพี่ตู่นะ เดี๋ยวมันวิ่งไปหาเองพี่โหเห็นไหมนี่ลายโปร
ซ้ายขวาคุณพี่
ซ้ายค่ะ
ซ้ายนะ ทุกลาย
ตั้งลูกสักนิด รู้สึกว่าจะมีลายซ้ายหน่อยๆ
โอ้เบาไปพี่ตู่เบาไป
เบาไป
เสียงเพราะพี่ตู่
ไปไหนครับ
โอ้ไปไหนโอ้โหเข้าหลังหลุมเหรอ
ระยะนี้มันเป็นระยะตัวสั่นนะครับ นะ
โอ้โหเป็นยังไง
อ้าว เป็นไง เห็นลีลาของผมแล้ววันนี้ผมก็สบายใจลูกชิปลูกพัดของผมเนี่ยไม่เคยหลุดเท่าไหร่
มาแบบโปรเลยวันนี้
<laughs> และอีกอย่างเลยไหมวันนี้ผมใช้เวลาอย่างคุ้มค่าจริงๆเลย
งั้นอย่าเพิ่งคุยยังอีกหลายหลุมครับพี่
สงครามยังไม่จบ
ยังสงครามไม่จบ
โอ้โหเป็นไงบ้างพี่
แต่ผมมั่นใจ อ้าวคุณปู
เป็นไงตอนนี้ใครกำลังนำอยู่อะไรอยู่
โอ้โหนี่โปรตู่
ต้องให้เขาเลย
โอ้โหโปร
นี่แบบ
วันนี้
ตู่นะสิ
ให้เขาเลย
เพราะว่าเขาอารมณ์ดีไงได้ตีกอล์ฟสมใจ
ครับ ครับผม
ผมดูแล้วฝีไม้ลายมือแต่ละคนนี่โอ้โหพี่แต่ละคนนี่ลูกสั้นนี่ไม่ธรรมดากันนะพัดชิปพัด
อ๋อได้ครับ
โอ้โหสุดยอดมากพี่ตู่
สบายใจอะครับคุณปู
สบายใจใช่ไหมฮะใช้เสรีภาพวันนี้ได้อย่างคุ้มค่ามาก
ครับ ถ้าอยากคุ้มค่า
ตู่ก็ยังอุตส่าห์แบบว่ารวมก๊วนมาตีกันจนได้นะฮะ
อ่า
คุ้มครับคุ้มเวลาเลยครับ
อย่าลืมว่าเพื่อ นต้องมาก่อน
แต่ผมชอบคำนี้จริงๆพี่ตู่ครับวันนี้ทางรายการนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับบำรุงสุขภาพสุขภาพดีได้ด้วย
ให้เขาเลย
Gen X ครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณปู
คุณผู้ชมครับแม่เสียดายจริงๆเวลาของเราหมดอีกแล้วนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งแล้วก็รีรันนะครับทุกวันพุธ 5 ทุ่ม 45 นาทีที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้กับรายการ Variety Series Comedy Golf ที่มีชื่อว่าเฮ
เฮ
ฮาบ้ากอล์ฟ
ฮาบ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Yes ใช่ไหมพี่
Yes
Yes พัด
Yes
ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพัดแล้ว
ทำไม
อุ้ย
อุ้ยลงอีกแล้ว
อุ้ย ลั่น
เป็นไงครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมไม่รับประทานอาหารคนเดียวรู้สึกมันเหงาหงอยทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้แคนเซิล ละครและงานทุกอย่างผมโทรหาเพื่อนทันทีชวนผมเล่นกอล์ฟแล้ววันนี้ผมได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์ที่สุดก็คือการได้มาตีกอล์ฟร่วมกับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟ หวังว่าคงจะมีโอกาส ที่จะเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้สนุกครับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟขอบคุณมากครับที่เชิญผมนะครับหวังว่าคงจะมีครั้งหน้านะครับผม
สนุกมากเลยครับ มาออกรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟวันหลังเชิญผมมาใหม่นะครับ